นะพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็นเอ่อต้นไทรพี่น้องนะต้นไทรพี่น้องนี่ ผมก็กะว่าจะเอามาปั้นเป็นบอนไซ ต้นไทรก่อหินพี่น้องนี่ หินเฮาก็มีทั้ง อิฐ นี่ อิฐที่เหลือใช้ แล้วก็หิน แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น เป็นปูน ปูนที่เหลือใช้กันพี่น้อง ปูนอยู่ในตึกมั้ง คล้ายๆมีฮอยฮอยฮอยทุบพี่น้องนี่ ผมก็เลย เห็นอยู่แถวๆนี้ล่ะผมก็เลยเก็บ มาใช้เป็นประโยชน์พี่น้องนี่ นี่ ก็ใช้ดีเลยล่ะพี่น้องนี่ ก็สามารถเป็นหินได้คือกันพี่น้องทดแทนหินได้คือกัน นี่ อันก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และ ความรู้วันละนิดละหน่อยพี่น้องเด้อ ผมก็ได้เอากระดาษทิชชู่ ใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามือผมจับดูก็เลยเปื้อนแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง เพราะมือผมต้อง รัดนั่นรัดนี่รัดลวด เอ่อ ต้องมีกระดาษทิชชู่ซอยแล้วก็เอ่อ เชือกฟางปอฟางพี่น้องเด้อแล้วก็ขาดบ่ได้ก็ เอ่อราก ต้นไม้เราใหญ่ๆก็เราก็เอาลวด ลวด จึงใส่พี่น้องหรือมัด ที่ผมเอากระดาษ ทิชชู่มาใส่ก็เพราะว่า ราก ต้นไม้เราจั่งสิบ่ช้ำพี่น้องแล้วเราก็ จะได้รัด รัดให้ก่อหิน นี่ แน่นหนาพี่น้องเห็นบ่นี่แน่นหนาพี่น้องนี่ ดีพี่น้องดี อันนี้เป็นการทดลองพี่น้องเด้อนี่ สูตรกระดาษทิชชู่อ้นศิลปะบ่ทันเคยเลยพี่น้องเด้อนี่คือคือคือสิเพิ่งเคยอยู่ โอ้จำได้แล้วผมเคยอยู่พี่น้องผมเอ่อ น่าจะเอาไปปลูก ใส่เอ่อ กระถางขวดพลาสติกมื้อนั้นเนาะจำได้ล่ะ กระถางขวดพลาสติกที่ว่าไปปลูกต้นบักพริกกับต้นมะขามเนาะพี่น้องเนาะเออจำได้แล้วจำได้แล้วเคยอยู่ทีหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเที่ยสองพี่น้อง นี่ ถ้ารากเกิด โอ้ยงามขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยต้นต้นไทรต้นนี้พี่น้องเอ้ยรับรองว่าสุดยอดพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นการเก็บบรรยากาศ ความน่ารักของ บอนไซ ต้นไทรก่อหินมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมพี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นฝึกหัดคือเก่าพี่น้องนี่ มื้อนี้อ้นศิลปะก็จบคลิป บอนไซต้นไทรก่อหินเพียงเท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ